สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการหนีปีศาจเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ เรามาหนี เราไม่ได้มาหนีหมาปอมมี่เนาะเรามาหนีอันนี้ก่อน ฮักกี้ Nightmare ฮักกี้วุกกี้นะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันอยู่ไหนนะครับ นี่ไง ติดบัก ทุกคนมันไม่ติดบัก มันจะมาหรือเปล่าทุกคน นี่นะครับ Nightmare ฮักกี้ ไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟ เฮ้ยผมอยากให้มันไปอ่ะทุกคน ใครก็ได้ให้มันไปสักทีโอ้โหเพื่อนตาย ไปเลยนะ เฮ้ยไปได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมหนีมันก่อน หนี เช่นเคยนะครับหนีปีศาจ EP 2เนาะ ครั้งนี้มาหนี Nightmare ฮักกี้วุกกี้แล้วก็ แคนแนป มันไม่ได้มีแค่ Nightmare ฮักกี้วุกกี้นะครับมันมีแคนแนปด้วย ทุกคนมันดักหน้าผมเลยดูดิ นี่คือโซนแคนแนปนะครับนี่คือโซนฮักกี้วุกกี้ เดี๋ยวผมไปดูก่อน มันมายัง เขาก็ทำเหมือนนั่นเนี่ย นี่อันนี้คือข้างนอกแมป เฮ้ยฮักกี้อยู่ตรงนั้น นี่ไงทุกคนฮักกี้ นี่ ข้างนอกก็จะมีอะไรเหลืองๆด้วยอ่ะแล้วก็ จะมีหุ่นบ็อกซี่บูเนาะ นี่คือ แมป กว้างมาก อันนี้เป็นโซนแมวก็จะสีฟ้าๆเนาะ นี่โซนแมว อันนั้นอาจจะเป็นตัวละครใหม่ก็ได้ที่ผู้พัฒนาจะสร้าง หรือไม่เขาก็เพิ่มเข้ามาเฉยๆ เฮ้ยแมวไปแล้วทุกคนนี่แมวอยู่นี่ ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟ ไปดีกว่าทุกคน แมวแมวแมว แมว ไปดีกว่าทุกคนน่ากลัว นี่เรามาหนี Nightmare ฮักกี้วุกกี้กับแคนแนปใน Poppy Playtime นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จักเนาะ ชื่อเกม Poppy Playtime เนาะไอสองตัวนี้มันมาจากเกม Poppy Playtime นะครับ chapter ที่3นะครับ มันมาจาก Poppy Playtime Chapter ที่3 <coughs> ส่วน map นี้เนี่ย ชื่อว่า อะไรวะ <coughs> นี่ Survival Nightmare Huggy เนาะ นี่ Survival Nightmare Huggy ก็คือ พอดีเลย ปุ่มโผล่มา เดี๋ยวเราไปหาแมวกัน ไปหาแมวเมา <laughs> ไปหาอีแคทแนปเนาะ ไปหาไอแคทแนป ไอแคทแนปมันไปไหนอะโอ้อันนี้เขาวงกตที่มันไม่มีจุดสิ้นสุดเลยทุกคน คือมันเดินไปเดินมา อันนี้ไอโซนแมว ไอแคทแนปติดบักโอ้โหดูดิ ควันดูมันปล่อยควันมาทุกคน สีแดงเลย แฮ่โอ้ยทุกคนมันฆ่าผมตายเลย ผมได้เหรียญตาด้วย เหรียญตาแคนแนปฆ่าคุณ ผมต้องมาหนี Nightmare Huggy Wuggy อีกผมเข้าไปในเขาวงกตโซน Nightmare Huggy Wuggy ดีกว่านี่ไง มันมาแล้วทุกคน เฮ้ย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 ทุกคน มันติดบักเหรอผมลองเล่นไม่ใช้ไฟฉายดีกว่า เฮ้ยทุกคนมันมา ทุกคนถ้ามันมืดก็ใช้ไฟฉายได้เนาะ แต่ผมจะลองไม่ใช้ เฮ้ยมันไล่เราไม่ได้ทุกคน เฮ้ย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 มันมา มันมา เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
อะไรวะน่ะ
ครับผม
แย่อะไรแย่อะไรว้ายว้าวทุกคนช่วยด้วยช่วยผมด้วยทุกคนทุกคนมันมาแล้วทุกคนทุกคนช่วยผมช่วยโอ้มันมาแล้วโอ้มันลากเพื่อนไปกินอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยฟินิกจอยมาฟินิกจอยมาทำเพื่อเดี๋ยวผมไปหาฟินิกก่อน
อืม
นี่ไงฟินิก
อ่าโอเค
ฟินิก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 
อืม
ฟินิกหยุดฟินิกฟินิก เย่ฟินิกจอยมา
อ่า
กูอยู่ไหน ข้างหลังแกไง
ครับครับ
โอเคตอนนี้
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยวบอกฟินิกก่อน
งานยัง
เฮ้ยฟินิก ลงคลิปอยู่
ตอนนี้ไอเดี๋ยว คือปั๊มเนี่ยตอนนี้คือ
ลงคลิปอยู่
ต้องเดินเครื่องไปเดิน สายไฟ แล้ว ครับ ทีเนี้ยมันตอนนี้
เฮ้ยทุกคนแย่แล้ว ลงวิดีโอ
ฮัลโหล
อยู่
เออ ที่มันหลุดไป
ลงวิดีโออยู่
มันจะมีตัวอิเล็กโทรดเนี่ยที่ผมเดินสายไว้เฉย เป็นสาย เอ่อสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันสองชุดอะครับหกเส้นอะผมเดินไว้อะนะ
จาบานะจาบาโรซาเต
อ่าครับผม
ว้า
ทีนี้มันยังไม่ได้เดิน
ว้าว้า
เข้าถังเลย
ว้า ว้า
อ่า
ว้า
รู้สึกอุปกรณ์มันก็ไม่มีมาให้ด้วยนะตอนที่ปั๊มไม่ส่งอ่ะ จะมีแต่แท่งไอ้นี่อย่างเดียวแท่งสัญญาณอย่างเดียว
นายอยู่ไหน ฟินิกวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเนาะ
เหรอ
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
มันใช้ไฟฉายด้วย
ก็ยังอยู่ที่เดิมอะยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับ
เฮ้ยนาย
อ่า
โมนะโมเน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  เฮ้ยเดี๋ยวบอกฟินิกก่อน ฟินิก
ผม คือตอนเนี้ยมันช่างผมไม่มีอยู่แล้วไง ครับ ต้องไปเดินให้ผมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพ
เออ
าไป หา
ตึก
แคท แนป
เป็นแท้งครับผมเป็นถังน้ำสแตนเลส
เดี๋ยวพาไปหาแคทแนป ไอ้นี่เอ้ยฟินิกไม่อยู่เลยครับฟินิกไม่สนใจ
อยู่ข้างล่างชุดหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรนะ
สี่ใบแล้วก็อยู่บนชั้นลอย
ฟินิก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 
อีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวพาไปหาแคทแนปโอ้โหฟินิกเอ้ย
ทีเนี้ยบนชั้นลอยเนี่ย ต้องเอา บันได
ฟินิกเดี๋ยวพาไปหาแคทแนป
สไลด์มาให้ต้องเอาบันไดสไลด์มาด้วย เพราะว่ามันสูงพอสมควรอ่ะประมาณ4 เมตร ครับ
ดู จะดูไหมแคทแนป
รูปผมไม่มีเพราะตอนนี้คือตอนนี้ไซต์มันสร้างเสร็จไป
ไอ้นิกอย่าดิ
หลายเดือนแล้วไงฮะเออแล้วพอดีไฟก็เพิ่งมาเดิน
ดูมัน ดูมัน อ่ะเอ็งฆ่า
เดินก็ ถึงจะไปรันระบบน้ำได้
เราจะไปหาฟินิกเนาะ เออ
เออตอนนี้มันไม่มีใครอยู่หน้างานแล้วไง
วิมันมีเสียง เฮ้ยฟินิกไม่รอผมเลยเนาะ
สร้างเสร็จตั้งแต่เดือนกันยาแล้วครับ
หรือว่าผมจะเลิกเล่นกับฟินิกดี เอ้ยไอ้นิกเวน
ความสูงถังประมาณ2 เมตรครับ
ผมหัวร้อนเพราะมันเนี่ย
สองเมตรกว่า
อยู่ดีๆมันก็มาตอนผมอัดคลิปอยู่
ถัง 2,000 ลิตรอ่ะ ครับ
จะดูไหมแคทแนปเนี่ย
แต่ทีนี้ไอ ทางที่จะขึ้นไปตัว
ไอ้นิกเองจะดูไหม
transfer ข้างบนอ่ะมันอยู่ชั้นลอยไงฮะชั้นห้า
ไอ้เหี้ย
ชั้นลอยเนี่ย
จะดูไหมแคทแนป
มันสูงพอสมควรประมาณ3-4 เมตรอ่ะ
Where did
เออ
you โอ้ฟินิกรอด้วยดิ
ใช่ใช่ใช่ เดิน VDD ตรงไว้ไหน
นิกนี่ทุกคนผมเกลียดนิกว่ะ
ต้องไปเจาะ ต้องไปเจาะเดินให้ผมอะ <laughs> ครับ
มานี่ไอ้นิกเวน ไม่ฟัง ไม่ฟังกอไก่เลย
ไม่ได้เจาะยึดอย่างนั้นคือต้อง
ไม่ฟังกอ
ไอตัวถังเนี่ยมันต้องเอาตัวอิเล็กโทรด
ไม่ฟังกูเลย
ใส่ลงไปถูกป่ะ เออแล้วมันต้องเจาะถังถูกไหมฮะ อ่าอันนั้นอ่ะต้องจะรบกวนเจาะให้ผมคือตอนนี้สายผมเดินไว้หมดแล้วเดินอยู่ในช่อง service หมดแล้ว เออ
โอ้ฟินิกเวนเนี่ย เกลียดเองจริงๆเลย ทำไมเดี๋ยวถามฟินิกก่อนหยุด หยุด
อืม
หยุดไอ้นิกนี่ ทำไม ไม่ไปโรงเรียน ทำไมไม่ไปโรงเรียน ถามหน่อยดิ ป่วยเหรอ ทำไมไม่ไปทุกคน
อืม
มาหาคำตอบกันทุกคน เจ็บตา
อืม
คำตอบมาแล้ว เรา
แล้ว เอายังไงอ่ะ
ลง
<laughs> ตอนนี้ผมก็ไม่มีช่างอยู่ตรงนั้นไง
V D O U
อืม
หนีเดี๋ยวเราบอกหนี ปี
อืมอืม
ศาจ
ตกลงคือต้องให้ผมเจาะเอง
EP 2หนีปีศาจ EP 2อย่าลืม
ไม่คือไม่ใช่อะไรคือก็ <laughs> ถามดูครับผม
ดู ด้วย อย่าลืมดูด้วย โอเค ไปแล้ว โอเคนะครับเราก็จะเล่นต่อเนาะ เราก็ มาเล่นกับเพื่อน เนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปกดไลค์ขอบคุณขอบคุณ
อ่าโอเคครับผม
ขอบคุณ เฮ้ยเขียนผิดขอบคุณ ฟินิกเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ จากโมโดดูดกลายเป็น โตกุอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะอ่านไม่ออกมันแปลว่าโกหกอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่ฟินิกบอกเนาะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ฟินิกอ่านออก ฟินิกน่าจะไปดูเขามาเนาะ ฟินิกชื่อเดิมเขาชื่อเก่าชื่อโมโดดูซีรี3เนาะ แต่ underscore เขาก็เหมือนเดิมเขามาเรียกว่าอะไร underscore นี่ไงฟินิกวิ่งแล้ว โซนแมวโซนแมว I N cap lab com อะไรฟินิกบอก ฮะ ฟินิกบอก วนกลับมาวนกลับมา เราจะบอกฟินิกว่า มัน ไม่ โอ้ฟินิกไม่รอเลย มันไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรหรอก ในเนี้ย ทางนี้มันก็ กลับมาทางนี้ฟินิกเขียนผิดเนาะไม่เป็นไรเนาะผมอ่านออก เขาวงกตที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เดี๋ยวผมไปเอายาคูก่อนมากิน <laughs> กินกลางวิดีโอเลยทุกคนรอแป๊บ ตายเหรอ รอแป๊บมาแล้ว ไอ้แค่นี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายตายต่อหน้า โอ้โหฟินิกยอมตายเพื่อมาคุยกับผมเนาะ <laughs> ของเติมของเติม เฮ้ยคนนี้เขาเป็นคนไทยหรือเปล่า เนาะ เขาน่าจะพยายามคุยกับผม เนี่ยคนเนี้ย แต่ช่างเขาเถอะ โหอายุของเซิร์ฟเวอร์เพิ่งแบบ อายุน้อยมากทุกคน4 ชั่วโมงเอง ผมก็อายุ8ผมอายุเยอะกว่า เขา8 ปีเนี่ย สงสัย map เขาเพิ่งสร้างเนาะ ตบมือตบมือตบมือ เฮ้ย ท่าทาง ทำได้ปะ ทำไมฟินิกไม่ติดอันดับ แล้ว ทำไม กู๊ด ถึง เดี๋ยวนะ ถึง ไม่ ติด อันดับ หน้าจอของผมขยับได้อยู่ โอ้โห เขาอยู่เซิร์ฟนี้นานมาก1 ชั่วโมงเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ทุกคนเขาอยู่1 เดือนมั้ง หรือว่ายังไง ทำไมเบคอนได้อันดับ1ทำยังไงอ่ะ อยู่ ใน เซิร์ฟ ให้นาน อยู่ในเซิร์ฟให้นาน เขา อยู่ เป็นวัน เขาอยู่เป็นวัน จะอยู่ตอน นี้ถึงตี 5เลย ก็จริงเนาะ แบตหมดพอดี หรือว่าเขาใช้คอมมีแบตไหมป้าคอมมีแบตไหม
อ๋อ มีแบบ
นี่ แล้วทำไม เขาอยู่ถึง1 เดือนเลยอ่ะไปหาเบคอนที่ได้อันดับ1กัน
อืม
แล้วเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน แล้วเขาอยู่ไหน ฮึ เขาอยู่ไหน เพื่อนไม่ต้องสนใจแล้วนะ เรากินขนมอยู่ เขาเป็นพี่นี่เขา เฮ้ย กินขนม
อืม
ไปหากัน ไป เขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่ไหน เขาอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่า เขามีคนได้อันดับ1ไหม ชื่อนำด้วยตัวโอ แทบไม่มีเลยทุกคน เฮ้ย Nightmare Nightmare Huggy Nightmare Huggy เฮ้ย เราจะมาหนีปีศาจนี่ว่า เราไม่ได้มาคุยกับเพื่อนนี่ เรา ทำ คอน เทนต์ อยู่ เพื่อน เราทำคอนเทนต์อยู่เพื่อน เรา ไม่มีเวลา ผมไม่มีเนาะทุกคน เราต้อง ทำให้ได้นะ เราต้องมาหนีปีศาจ ไม่ใช่ว่ามาคุยกับเพื่อนเนาะ เรา ต้อง หนี มัน ฮัก กี้ วุก กี้
อืม อืม
หนี เร็ว หนีเร็ว ไปหนี ไป เอาเขาจะพิมพ์อะไร ดูดิ เอา ฟินิก อ๋อ ฟินิกออก อ๋อ แล้วทำไมเขาออก อยู่เล่นกับเราได้นะ
อืมอืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมชวนฟินิกก่อน เอ้า ยังไง ฟินิกเขาไม่เล่นเหรอทุกคน เขาเลิกเล่น Roblox แล้วเนาะ ฟินิกเขาออกไปแล้ว ทุกคนช่วยผมด้วย โอ้โห มันเข้า safe zone ไม่ทันอ่ะทุกคน โอเคนะ ฟินิกออกไปแล้ว บ๊อบบี้เบฮักเป็นไร แล้วผม บ๊อบบี้เบฮักเป็นไร เขาฟินิกออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อเขาก่อน เนี่ย เขายังอยู่นี่หว่า เชิญเขา ถ้าเขาเข้ามาเขาจะบอกว่า อยู่เล่นกับเราได้ ถ้าเขาไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเนาะ หรือว่าเขาอยากเล่นแบบอื่น แล้วที่เขาบอกเซิร์ฟ มันเขาไปไหนวะ งั้นเดี๋ยวผมไปหาไอ โอ้โห คอนเทนต์หายวับ ฟินิกเล่นแบบไหนครับ Roblox แล้ว ก็ ปล่อยเขาไป กระบอง Roblox มาทุกคนมาเล่นต่อ มาดูอายุเซิร์ฟนี้กันทุกคน โอ้โห4 ชั่วโมงเนี่ย อันนี้อีกแล้วอ่ะ คนนี้อีกแล้วอ่ะ เขาเป็นไหนวะ แบบเพิ่งเปิดเนาะ ผมเล่นมา22 นาทีแล้วทุกคน โอ๊ย อะไร เชิญเพื่อนของคุณ เนี่ย เชิญฟินิกนี่ ฟินิกนี่ตัวการเลย ฟินิกมาเล่นกับเราได้แล้ว ขอร้อง เขาไม่เข้านะเขาไม่จอยเนาะเขาอยากไปเล่นแบบ ก็ปล่อยเขาไปเนาะโอ้โหแขนใหญ่กับแขนเล็ก ไปล่อมันมาดีกว่าแย่ นี่มือสีมือสูนี้ มันน่าจะตามผมมาเนาะแล้วมันวิ่งเร็วด้วยทุกคน โอเคมันไม่ตามผมมา ดีนะทุกคนมันไม่ตามผมมา โห นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว นี่ถึงโซนแมวแล้วใช่ไหมนี่โซนแมว แคทแนปหาย ทุกคนแคทแนปหายอ่ะ แคทแนปไปไหน อ๋อสีฟ้านี้คือ ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือโซนแมว นี่ ทุกคนแคทแนปไปไหนอ่ะ งั้นผมจะปิดคลิปตรงโซนแมว สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ